นะฮะ
ปลาทูต้มเค็มค่ะ
เราต้มเค็มมาจากไหนเนาะ
เพชรบุรีค่ะ ต้มน้ำตาลโตนด
ตาลตะโนด
จ้า
ปกติใช้เวลานานไหม3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง5 ชั่วโมงแล้วก็พ้อยกขึ้นมาแล้วก็มาต้มไฟฟ้าอยู่นี่แหละค่ะ
โอ อืมครับ อะไรมีของเพชรบุรี
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ก็ตัวละ50 บาท
ค่ะ
สามตัว100
ค่ะ
สู่ตาลตะโนดเพชรบุรีตำบล
ถ้าน้ำตาลโตนดก็ถุงละ70
ดอนชุมน้อย
บาทจ้ะ
ปลาทูซาเตีย เขาเรียกปลาทูซาเตียเหรอ
ใช่ค่ะ ซาเตียต้มเค็มนี่แหละค่ะ
คือ
แต่ถ้าทางนู้นเขาจะเรียกซาเตียถ้าทางนี้ถ้าว่าซาเตียเขาก็จะไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใช่โอเคครับซื้อของเพชรบุรีครับอันนี้งานมี 21
ใช่ค่ะ ใส่ตู้เย็นเก็บไว้ได้นานนะคะ
ครับ21ถึงวันที่30กันยายน68มาดูนะครับ ซื้อไปกินกับข้าวครับ อันนี้ก็ทอด
ทอดแล้วค่ะ
หอมๆอร่อยแล้ว โอเคครับสวัสดีครับปลาทูเอ้ยตะลิไก่ไงมาบอก
ปลาสลิดบางบ่อ บางบ่อค่ะ ถ้าเป็นกิโลกิโลละ260ถ้าทอดแล้วตัวละ40 บาทจ้ะ
ครับ ขอบคุณครับโอ้งานเต็มเลยครับ